สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วรากรสมุนไพรจะขอพาท่านมารู้จักกับสมุนไพรตัวหนึ่งที่ ที่มีทั้งคุณและมีทั้งโทษนะคะ แต่ก็อยากให้รู้จักกันเพราะว่าเราเชื่อว่าสมุนไพรตัวเนี้ยหรือพันไม้ต้นเนี้ยสามารถที่จะเอาพัฒนาเป็นพืชเศรษฐกิจส่งออกได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ไม้ต้นนี้มีชื่อว่าต้นมะเกลือค่ะ มะเกลือเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางนะคะ ใบเล็กๆเป็นพุ่ม มีผลโตขนาดผลพุทรา ผลเขาจะคล้ายกับผลมะพร้าวหรือผลตะโกค่ะ ผลสีเขียวจัด แล้วก็ผลสุกเต็มที่จะมีสีดำจัด ขึ้นตามป่า ป่าดิบป่าเบญจพรรณทั่วไปนะคะ มีปลูกตามบ้านตามสวนเพื่อขายผลเป็นสินค้า โดยใช้ยางของผลมะเกลือย้อมผ้าให้เป็นสีดำและไม่ตก คือผลมะเกลือนะคะ เมื่อก่อนถ้าใครเกิดทันจะเห็นพวกคนจีนที่เขารับย้อมผ้าที่หาบปี๊บอะค่ะ หาบปี๊บไปหารับย้อมผ้าตามบ้านต่างๆเนี่ย เพราะคนเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ใช้ข้าวของฟุ่มเฟือยใช้แล้วทิ้งเหมือนสมัยนี้นะคะ ขนาดผ้าสีซีดสีจางอะไรเนี่ย เขาก็จะใช้วิธีย้อมผ้า แล้วก็ส่วนใหญ่คนจีนก็จะหาบน้ำต้มผลมะเกลือเนี่ยแหละค่ะ ไปตามบ้านแล้วก็ย้อม รับย้อมผ้าตามบ้านนะคะ คือจริงๆที่บอกว่าไม้ต้นนี้เป็นพืชเศรษฐกิจ เพราะว่าจากการที่เราโพสต์ขายต้นกล้ามะเกลือเนี่ย ก็จะมีคนทักแชทเข้ามาเป็นระยะระยะเป็นประจำนะคะว่าอยากได้ผลมะเกลือเอาไปส่งญี่ปุ่น เพราะญี่ปุ่นเขาจะเน้นเรื่องของการใช้วัสดุธรรมชาติในการย้อมผ้านะคะ กลายเป็นว่าเป็นที่สนใจแล้วก็ถามรับซื้อกันคนละเยอะๆเป็นตันๆเลย แต่บอกก่อนว่าเราไม่รับเป็นนายหน้าหรือรับติดต่อให้นะคะ คือใครมีของเนี่ยก็โพสต์กันเอาเอง เราต้องช่วยตัวเองตั้งแต่ต้นทางเนาะ ไม่มาฝากขายเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้รับไม่ได้รับฝากขายอะไรทั้งสิ้นนะคะ เราก็ไม่ได้รับซื้อด้วย เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเนี่ยที่อยากรู้ว่าใครเขาจะเป็นลูกค้าเราอะก็คือโพสต์ลงไปในโลกโลกออนไลน์เลยค่ะ เดี๋ยวคนซื้อเขาจะติดต่อมาเอง แล้วเริ่มจากน้อยๆ ทำอะไรก็อย่าไปลงทุนเยอะ มันจะมีภาวะในการเสี่ยงที่จะขาดทุนหรือการจมทุน โดยเฉพาะการกู้หนี้ยืมสินมาลงทุนนี่ไม่สนับสนุนเลยนะคะ เริ่มต้นจากเท่าที่เรามีก่อน หาเก็บตามป่าตามข้างทางอะไรมาก็ได้ หรือรับซื้อจากชาวบ้านก็ทำไปนะคะ ช่องทางในการตลาดนะมันยังมีเยอะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยเนี่ย คนนอกจากจะรู้ว่ามะเกลือเนี่ยใช้ย้อมผ้าให้สีดำแล้วเนี่ย จะรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือมะเกลือใช้เป็นยาถ่ายพยาธิ อยากจะบอกว่าถ้าคุณไม่รู้จริงอย่าใช้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเอาผลมะเกลือมากินเป็นยาถ่ายพยาธิน่ะ ตาบอดแบบชนิดที่ว่าไม่หายเลยนะคะ เพราะว่าสีดำของ ที่สีดำที่อยู่ในผลมะเกลือมันจะไปเกาะที่กระจกตาหรือเรติน่าน่ะแล้วเกาะแน่นแบบที่ชนิดที่ว่าไม่มีใครที่จะหาวิธีเอาออกมาได้นะคะ แล้วก็ทำให้เด็กนักเรียนที่คุณครูที่ท่านรู้เท่าไม่ถึงการแต่อยากที่จะ ถ่ายพยาธิให้เด็กหรือพวกเณรต่างๆที่พระท่านอยากจะถ่ายพยาธิให้เณรเนี่ย ทำกินโดยที่เราไม่ได้มีความรู้ถึงขั้นตอนหรือกระบวนการว่าทำแบบไหนปลอดภัยทำแบบไหนเป็นอันตรายเนี่ย ตาบอดกันมาเยอะแล้วนะคะเพราะฉะนั้น เวลาที่บางทีทางโรงเรียน หลายๆแห่งในโคราชนะคะที่เราได้ สนับสนุนต้นพันไม้ไปเนี่ยเราจะไม่สนับสนุนต้นมะเกลือหรือไม้ที่มีพิษที่เสี่ยงที่เด็กจะได้รับอันตราย ไปเด็ดขาดนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดความรู้เท่าไม่ถึงการแล้วเกิดอันตรายขึ้นมาเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของการใช้ผลมะเกลือเพื่อการถ่ายพยาธิขอพูดไว้นะคะขอย้ำชัดๆเลยว่า อย่าใช้ถ้าคุณไม่รู้วิธีการจริงๆนะคะเพราะคนโบราณเขาจะมีวิธีในการที่จะเลือกผลมะเกลือในการที่จะคั้นมะเกลือแล้วก็เอาให้กินเท่าที่พอจะทราบมานะคะเวลาที่เขาคั้นเนี่ยเขาจะไม่ให้โดนแสงแดดเลยเพราะถ้าเจอแสงแดดแล้วเหมือนกับว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีดำที่พร้อมที่จะเกาะ กระจกตาทันทีแต่ว่าถ้าเราไม่ชัวร์ไม่ต้องใช้นะคะไปใช้อย่างอื่นดีกว่าอย่างเช่นเม็ดเมล็ดมะขามอะไรอย่างเงี้ยจะปลอดภัยกว่า เพราะฉะนั้นขอแนะนำมะเกลือในแง่ของการเอาทำเอาผลมะเกลือมาย้อมผ้านะคะ ทดแทนสารเคมีแต่ไม่ขอแนะนำให้ใช้เป็นยาถ่ายพยาธินะคะเว้นแต่ในผู้เฒ่าผู้แก่จริงๆที่เขา มีความรู้มีความเข้าใจและเคยใช้กันมาแต่เล็กแต่น้อยแต่ก็ไม่ใช่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่ทุกคนจะเคยใช้นะคะถ้าไม่มั่นใจเราขอบอกเลยว่า อย่าใช้เด็ดขาดนะคะนอกจากนั้นนะคะ สรรพคุณของมะเกลือเนี่ยแพทย์ตามชนบทแถวสกลนครน่ะจะใช้รากฝนกับน้ำซาวข้าวกินแก้อาเจียนแก้ลม เปลือกมะเกลือปิ้งไฟให้เหลืองจัดๆดองกับน้ำตาลสดให้เกิดแอลกอฮอล์ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรียกว่าน้ำตาลเมา ชื่ออื่นของมะเกลือนะคะทางอีสานก็จะเรียกว่ามะเกลือมะเกีย ภาคใต้เรียกเกลือ พวกเงี้ยวเรียกผีเผา นะคะแต่ก็เป็นพันไม้ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และเนื้อไม้มะเกลือเนี่ยก็ให้เนื้อไม้ที่มี ถ้าจำไม่ผิดนะคะเนื้อไม้น่าจะมีสีดำแล้วก็บางคนก็เอาต้นนี้ไปเป็น เนื้อไม้ของต้นนี้ไปเป็นนางพญางิ้วดำหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ยืนยันนะคะเพราะไม่ค่อยถนัดเรื่องการใช้เนื้อไม้ เพื่อการ ทำเครื่องเรือนหรือที่อยู่อาศัยต่างๆนะคะ นี่ก็ขอฝากสมุนไพร แล้วก็พืชเศรษฐกิจที่ชื่อว่ามะเกลือเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ใครมีที่ไร่หัวไร่ไปนาในสวน ก็ปลูกปลูกเอาไว้เถอะค่ะไม่เสียหลายหรอกใช้เนื้อไม้ก็ได้แล้วก็ผลมะเกลือก็ยังมีประโยชน์ในเชิงอุตสาหกรรมในกลุ่มที่เขาอนุรักษ์ การใช้วัตถุดิบที่ทำจากพืชพันธุ์ไม้มากกว่าการใช้สารเคมีนี่ก็มีหลายประเทศเลยนะคะมันก็จะเข้าสู่กระแสของยุคนี้ที่เน้นการใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติได้เป็นอย่างดีนะคะก็จำไว้ว่าผลมะเกลือย้อมผ้าให้สีดำนะคะ แล้วก็อย่าใช้มะเกลือในการถ่ายพยาธิเด็ดขาดอันนี้ไม่แนะนำเลยนะคะวรากรสมุนไพรก็ขอฝากเรื่องของมะเกลือ พันไม้ที่น่าจะมีอนาคตทางเศรษฐกิจแล้วก็ พันไม้ที่จะต้องพึงระวังในการใช้สมุนไพรไม่ได้แปลว่าปลอดภัยนะคะสมุนไพรคือการใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติในการเป็นยารักษาโรคหรือการเป็น ผักพื้นบ้านแต่ก็ควรศึกษา การใช้อย่างถ่องแท้ก่อนแล้วจึงใช้นะคะวรากรสมุนไพรขอบคุณมากค่ะ